นี่เป็นคลิปท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะครับ พวกเราก็จะไป เก็บใบไม้ใบหญ้านะครับ แล้วก็ งมหอย
บ๊ายบาย
อี
ไปถ่ายคลิปเลยเนี่ย
เออฉลาดฉลาด
มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ กลับมาด้วยความปลอดภัย เออ กลับมาด้วยความปลอดภัย
ไป ทีละคน
เออ เออ ขึ้น
เปิดจอดว่าเปิด ดึงไปใส่ จอด ลงเลยได้หนีเลยไปใส่อีก
จะเป็นสะพานบุรีรินทร์เชื่อมต่อ สุรินทร์สุรินทร์บุรีรัมย์ จอมพระสตึก เมืองลิง นนจปานะคะสะพานบุรีรินทร์ เนี่ย ลำน้ำชีแห้งนะคะช่วงนี้ ใช้ความระมัดระวังในการลง ประสันมาก
โอ้
โอ้ ไหนดู
โยนโยนเชือกนั้นมาก่อน
โอ้โห เป็นการลงที่แบบ
โอเค
อืม
ไม่ใช่ มันต้องโยนเชือกเชือกใหญ่นะ
ส่ง ส่งต่อกันไปดีกว่า ส่งของลงไปก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึง
เนาะเพราะว่าถ้าถือของด้วยลงด้วย ไม่ได้แน่นอนเลย ส่งต่อ ส่งต่อ
เอายืนเป็นแถวเด็กๆยืนเป็นแถวเอาลงมาทีละคน
ส่งต่อส่งต่ออ่า
ยืนเป็นแถว ลงไปลงไป
ส่ง
ลงไปยืนต่อกันเออแล้วก็จะ
เอาของวางไว้ก่อน
ส่งของลงไป
ส่งของ เออ
นู่นนู่นลงไปจับเชือกหนึ่งเด้อ มือหนึ่งจับ
เดี๋ยวหยิบให้ เดี๋ยวหยิบให้ส่งต่อลงไป
จับให้มันตึงอย่างนี้นะ โอเค จับให้มันตึงไป จับสองมือ ครับ เราจะไปอีก โลกหนึ่งไปพิสูจน์อะไรไม่รู้ ว่า ว่าของก่อน
เก็บของไว้ก่อนข้างบน
อ่า ยืนเป็นแถวยืนเป็นแถวเดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งของไปต่อๆอย่างนี้อ่า
แล้วก็ ค่อยส่ง ของ
จอมยุทธ จอมยุทธ
ของคุณอย่า
นี่คือจอบชุดเด้ค่ะ
คุณอย่างนี้นะ
นี่คือจอมยุทธเด้อ
ไหลลงไป
หลงทีนี้ของน่ะให้น้องส่ง
เขาบอกเข้าป่าจริงๆอย่างเงี้ยต้องจับเชือกนะกันเหมือน
ลงเอามาลงเอามา
การมาเข้าค่ายเลยนะคะเนี่ย
เขาค่อยขึ้นมาเอา
จับเชือกไว้นะคะ
จริงอ่ะอันขึ้นไปเลย
จับเชือก จับเชือกไว้
ไม่หมายถึงว่าค่อยขึ้นจากนั้น
อันนี้มาจานเอาไปก่อน
จับเชือกไว้เลย
อ้าวใจเย็นๆลูกพี่
<laughs> กันเลิกเลิกเลิกกัน
เรียนลูกเสือมาแล้วค่ะเรียนลูกเสือ
ถ้าดึงดึงเชือกไว้จะช่วยได้นะ
เอาตู้สวัสดี
ช่วยในการลื่นแล้วก็หกล้มนะ เออนะคะ
สอง
เนี่ยรับรับรับลงยังมีอีกจุดหนึ่งนะ
เดี๋ยวต้องไปรับของเด็กๆอ่ะ
ยังมีอีกจุดหนึ่ง เออ
อ่าส่งของมาก่อน
เนี่ย
พี่มา
เออกำลังจะรับอยู่นู่นนะ ลงแล้วแพ้ เสียบปื๊ดเสียบปื๊ด เออ เออ ต้องค่อยๆ จับเชือกไว้จะช่วยได้เยอะเลยนะคะ
หนูเข้าไป
เป็นการ เป็นการแบบ เข้าค่ายแบบคุ้มที่สุดเลย อ่านะคะใจเย็นใจเย็นนะคะ จับเชือกไว้เลยนะคะ ถึงจุดหมายแล้วก็ถึงจุดหมาย เออ โอเคโอเคโอเค อ่าน้องๆใจเย็นๆนะโอ้โห